อัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวๆแบ็คพิงค์ค่ะ เมื่อช่วงเช้าเนี่ยพวกเธอก็บินเจ็ตส่วนตัวกลับถึงที่เกาหลีใต้โดยสวัสดิภาพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกว่าเล่นคอนเสิร์ตที่จาการ์ตาเสร็จปุ๊บนะก็บินกลับเกาหลีกันเลยทีเดียวนะคะ และแฟชั่นสนามบินของน้องลิซ่าค่ะ ก็ยังคงสร้างความประทับใจให้กับ Blink ได้สะดุดตา กับกางเกงลายน้องหมาของเธออีกเช่นเคย เมื่อวานเนี่ยมาเป็นลายทางก็ว่าสวยแล้วนะ วันนี้ก็สวยเก๋เพิ่มเติมค่ะ เป็นลายน้องหมาอย่างที่เห็น ส่วนกระเป๋าของโรเซ่ค่ะ ก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะคะ เรียกว่าสาวๆแบ็คพิงค์ค่ะ ไม่ว่าจะใช้อะไรก็ popular ไปซะหมด ส่วนพี่จีซูค่ะน่ารักมากๆนะ มีการกระโดดนะโพสท่าก่อนที่จะขึ้นรถไปด้วยนะคะ แล้ววันนี้ยายเกียวค่ะ ก็ขอแตกต่าง ไม่คุมโทนขาวดำเหมือนกับคนอื่นๆนะคะมาเป็นเสื้อสีฟ้ากับกางเกงสีเทา ก็สาวๆแบ็คพิงค์ค่ะจะไปเล่นคอนเสิร์ตอีกทีในวันเสาร์อาทิตย์หน้าที่ไต้หวันนะคะ สถานีต่อไปเป็นเกาสงสเตเดียม ซึ่งตอนนี้ค่ะที่นั่นก็กำลังสร้างเวทีกันแล้วนะคะ รอดูกันในเสาร์อาทิตย์หน้ากันนะคะคุณผู้ชม ส่วนตอนนี้ค่ะก็มาฉลองให้กับข่าวดีกับ IG ของน้องลิซ่ากันก่อนเลยละกันนะ ที่พุ่งทะยานแตะทะลุ 90 ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถือได้ว่าเร็วมากๆนะคะ เมื่อเทียบกับ 3 top star ของฝั่งเอเชียค่ะ ที่มีผู้ติดตามมากที่สุด คือคนอื่นๆเนี่ยกว่าจะทะลุ 90 ล้านเนี่ยต้องใช้เวลานานพอสมควรนะคะ อย่างเช่นคุณวิรัตค่ะ ที่เป็นนักคริกเก็ตชาวอินเดียนะคะ ใช้เวลาถึง 5 ปี 6 เดือนค่ะ หรือว่าจะเป็นคุณเกลกาดอตค่ะ ที่เป็นดาราฮอลลีวูดก็ใช้เวลาประมาณ 10 ปี 11 เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ กว่าที่พวกเขาค่ะจะแตะทะลุ 90 ล้าน follower อย่างที่เห็น แต่ว่าน้องลิซ่าค่ะ เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งที่เร็วที่สุดเลยนะคะ คือใช้เวลาเพียงแค่ 4 ปีกับ 8 เดือนเท่านั้นนะ ก็ยอดปังมากค่ะ ทะลุ 90 ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มาร่วมฉลองให้กับ IG ของน้องลิซ่ากันได้เลยนะคะ ส่วน IG ของสาวๆคนอื่นๆนะคะ ตอนนี้ค่ะเจนนี่อยู่ที่ 75 ล้าน5แสนกว่า แล้วก็ตามมาด้วยพี่จีซูค่ะ 69 ล้าน9แสน แล้วก็โรเซ่ค่ะ 68 ล้าน3แสนนั่นเอง ก็ใกล้สุดค่ะพรุ่งนี้นะคะ น่าจะได้ฉลองให้กับพี่จีซูตามน้องลิซ่าไปติดๆเนาะ ก็ใกล้จะทะลุ 70 ล้านอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมแอดก็เอาอัปเดตนะความเคลื่อนไหวใหม่ๆของสาวๆแบ็คพิงค์มาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า